อากาศร้อนจริงนะคะ ไม่ต้องวัดที่ไหนเลยแค่เดินออกไปนอกอาคารก็รู้สึกแล้วว่าทนไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็เลยนิยมติดตั้ง air condition หรือว่าเครื่องปรับอากาศกันนะคะ แต่ว่าเครื่องปรับอากาศนี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กินไฟอันดับต้นๆนะคะ แล้วก็ทำให้ค่าไฟแพง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ การไฟฟ้านครหลวงมีคำแนะนำง่ายๆสำหรับการลดค่าไฟฟ้าจากเครื่องปรับอากาศค่ะ ค่าไฟที่เกิดจากเครื่องปรับอากาศทั้งบ้านที่อยู่อาศัยและก็อาคารพาณิชย์นะคะคิดเป็นร้อยละหกสิบของค่าไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ และหากบ้านไหนไม่มีอุปกรณ์ทำความร้อนนะคะอย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่ากระติกน้ำร้อนไฟฟ้า ค่าไฟของเครื่องปรับอากาศขยับเป็นร้อยละแปดสิบของค่าไฟทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าเครื่องปรับอากาศสิ้นเปลืองไฟมากที่สุดค่ะ การจะหาวิธีประหยัดไฟจากเครื่องปรับอากาศก็จะมีผลให้ค่าไฟฟ้าที่ต้องจ่ายลดลงได้อย่างมากนะคะ อย่างเช่น การตั้งอุณหภูมิแอร์ให้เหมาะสม การลดลงทุกๆหนึ่งองศาช่วยลดค่าไฟลงได้ร้อยละสิบนะคะ อย่างเช่นใช้ไฟ ใช้เครื่องปรับอากาศ ยี่สิบสี่ องศาลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้า องศาจะช่วยลดค่าไฟได้ร้อยละสิบ แต่หากปรับจาก ยี่สิบสาม องศาเป็น ยี่สิบห้า องศาก็ลดได้ร้อยละยี่สิบค่ะ บางคนใจร้อนนะคะ ช่วงที่เปิดเครื่องปรับอากาศใหม่ๆ แล้วอยากให้เย็นเร็วก็ไปปรับอุณหภูมิแอร์ให้ต่ำเข้าไว้ อย่างเช่นปรับไป ยี่สิบ องศา แต่ข้อเท็จจริงก็คือระยะเวลาการรอให้เครื่องปรับอากาศไปอยู่ในระดับอุณหภูมิที่ตั้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า ใช้เวลาเท่ากัน แต่ยิ่งปรับต่ำยิ่งเปลืองไฟนะคะ วิธีต่อไปคือการล้างเครื่องปรับอากาศ ถ้าล้างปีละครั้ง ลดการใช้ไฟฟ้าไปได้ร้อยละห้าแต่หนึ่งปีเขาแนะนำให้ล้างอย่างน้อยสองครั้งก็ช่วยลดการสิ้นเปลืองไฟไปได้ร้อยละสิบค่ะ ขณะเดียวกันต้องไม่สร้างความร้อนในห้อง บางคนเปิดหม้อสุกี้ในห้องแอร์นะคะ หรือว่าติดตั้งตู้เลี้ยงปลาตัวนี้แหละค่ะเปลืองไฟ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ต้องทำงานต่อเนื่อง ให้อุณหภูมิลดลงไปอยู่ในระดับที่ตั้งเอาไว้ก็เปลืองไฟมากขึ้น ส่วนกรณีที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศใหม่นะคะ คอมเพรสเซอร์อยู่นอกอาคาร ควรจะมีเครื่องกำบังแสงแดดไม่ให้คอมเพรสเซอร์ร้อนจัด เพราะว่านี่เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เครื่องทำงานหนักค่ะ นี่ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ หลายๆวิธีมาแนะนำกันค่ะ